พูดเลยรอฟัง
ไม่มีอะไรค่ะทุกคนอย่าไปฟังนางมากเลย
<laughs> สวัสดีนายสุภกฤษเมฆงามฟ้า
ไปสุภกิจไหนกัน
เด็กนักเรียน ต้องให้การบ้านพี่แพรรี่เยอะๆโอ๊ยฟอร์ดสอนไปจะไม่อยากจะสอนแล้ว
เออใครสอนใคร
<laughs>
<laughs> เออฉันน่ะฉันไม่ใช่แค่ครูนะฉันนี่แม่ผอโรงเรียนเลย
แต่ฟอร์ดเจ็บมากฟอร์ดเจ็บมากเวลาเจ๊มา
เออ
<laughs> จริงทุกครั้งเลยเวลาไปหาเจ๊ฟอร์ดเจ็บตลอด
<laughs> โอ้ย
เข้าใจไหมทุกคนที่เจ็บเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือพี่แพรรี่อ่ะเวลานอนอ่ะ อ่ะแกนอนไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่เหลือฟอร์ดก็ได้ได้ที่นอนนิดเดียวที่เจ็บก็เพราะตกเตียงตกอะไรบ้างเออนั่นแหละ
อ๋อใจหายหมด
อืม อย่าไป
นึกว่าอะไร
เอออย่าไปคิดเยอะ
ใจ <laughs> โอเคถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งบ้านเอาเตียงสิบสิบแปดฟุต
คนเรา
โอเคไหม
ได้
เออ
มีคนถามเจ๊ว่า ขออนุญาตถามได้ไหมคะเจ๊อันนี้ฟอร์ดขออ่านนะ
อืม
ขออนุญาตถามได้ไหมคะเจ๊แพรรี่มีสามขาจริงไหมคะ
<laughs> บ้านมึงสิ ถามเองเลยไม่ต้องมาบอกว่าถามได้ไหมคะ
เอาก็มีคนถามจริงๆเนี่ย
ใครอันไหนเอามาดูซิมันชื่ออะไร
ชื่อ ชื่ออะไรเนี่ยเคน
คนบ้าอะไรมีสามขาทะลึ่ง ทะลึ่งนะเราเนี่ย
โอ้ย
มีคนบอกว่าต้องนอนกอดกันจะได้ไม่ตกเตียงกอดกันอะไรทุกคนนอนก็แบบขานี่พาดแทบจะพาดถ้าพาดหัวที่ฉันได้นางพาดหัวที่ฉันไปแล้ว
เย
ให้เราอ่ะด้วยความแบบเราเป็นผู้หญิงเรารักแฟนมากปกติเป็นคนแบบเป็นคนทุกคนนี่เล่าความจริงนะ
้ อืม อ่ะ
ปกติเป็นคนที่เวลานอนเนี่ยจะอะไรจะมาแบบแบบหงุดหงิดอะคือแบบอะไรจะมาถูกมาโดนอะมันนอนไม่หลับ
เออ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  อ่า
แต่เรามีแฟนเราก็ต้องฝึกใช่ไหมอ่ะแฟนก็แบบเอาขาแบบพาดเราอะไรเราอย่างเงี้ยเราก็ยอมให้นอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็หนักก็หนักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแต่ว่าฟอร์ดพลาดได้นะแต่ถ้าคนมาพลาดฟอร์ดอะฟอร์ดจะนอนไม่หลับเลย
อ่ะเห็นไหม เห็นปะล่ะ
จริงไม่อะอย่างอย่างฟอร์ดตัวน้อยตัวผอมอย่างเงี้ยพอเวลามันมีอะไรมากดทับอะมันจะมันจะหายใจไม่ออก
ไม่ใช่คำใช้คำว่ากดทับเลยเหรอ
นั่นแหละแล้วรู้ไหมเวลาฟอร์ดนอนอะขาที่สามเจ๊โดนหลังตลอดเลย
<laughs> พอลงไลฟ์ละขี้เกียจพูดด้วยละ
จริง โดนทีหนึ่งก็อึ๊ะอึ๊ะไม่ไหวเลย
โอ้โหทะลึ่ง
เจ๊จริงๆฟอร์ดหนักใจมากอุ้ย
จริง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  จริงจริง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
บายชนะอีกแล้ว
อุ้ยทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย ส่งของขวัญให้หน่อย
เอ็มวีพี แล้วนะพี่ก้อยส่งมา เอ็ม วี พี แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอาไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก
ทุกคนมาค่ะคูณสามรางวัลคูณสามส่งมาของขวัญคูณสามค่ะส่งมาเลย
อืม
ฟังแล้วยิ้มตามวันนี้ไปกินอะไรมานะ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะคนกันเองทั้งนั้นโอ้ย
คนกันเอง เดี๋ยวคอยดูนะไลน์เนี่ยไปอยู่ช่องไหนบ้างนักก็ไม่รู้สายตัดเร็วมากสายตัดทำงานเร็วสุด
<laughs> จริงตัดเร็วมากวันนั้นอ่ะฟอร์ดไลท์แป๊บเดียวปุ๊บเอ้า เจออีกแล้ว เจอตัวเองบางทีก็ตลก
แม่เขาถามว่าวันแม่ให้ของขวัญอะไรเขาบ้างเนี่ยแม่ถาม
แม่ไหน
แม่ฉันติ
อ๋อแม่ แม่แม่อารมณ์
อืม
ฟอร์ดให้ฟอร์ดให้ของขวัญลูกแทนได้ไหมครับแม่ เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้เลย
เออ ได้ฉันยอมฉันยอมเพื่อแม่
ได้เดี๋ยวฟอร์ดจะดูดนมลูกแม่เอง
ฉันยอมรับจบเพื่อแม่ ฉันยอมรับจบรับเจ็บเพื่อแม่
ปกติเขาบอกว่าถ้าเราดูดนมแม่เราต้องไปไหว้แม่วันเกิดวันเอ้ยวันแม่ปีนี้เดี๋ยวแม่พี่แพรรี่เดี๋ยวฟอร์ดจะตอบแทนด้วยการดูดนมลูกแม่เอง
เออ เออเออเออเห็นไหม
นมกล่องนมกล่องที่เจ๊ซื้อมา
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย
เออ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 
เออทะเลนอีกแล้วทะเลนอีกแล้วทะเลน
เออ
เดี๋ยวโดนไม้เรียว
แม่อยากได้เป็นอะไรเอากี่คนดีเอาลูกกี่คน
เอาหลานที่เอาลูกอะไรล่ะ
เอาหลานกี่คน ระวังปลิวนะน้องฟอร์ดโอเคไม่พูดทะลึ่งแล้วไม่พูดทะลึ่งแล้วจริงๆ
ได้ให้ช่องนางปิวไปเลยดิฉันจะนั่งตบมือ นางจะไม่มีช่องไลฟ์ทำมาหากินสมหน้า ดื้อนะ
โอเคไม่พูดแล้วไม่พูดเรื่องอะไรแบบนี้ละไม่ชอบ
ไม่พูดเท่ากับ
ไม่ค่อยชอบเรื่องลามกจกกระเปดเท่าไหร่ไม่ดี
โอ้ยกล้าพูด ช่างจะกล้านะ กล้านะเราอ่ะ
ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่เลย
ทำไม
ไม่รู้มันรู้สึกทะลึ่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดขายเสื้อผ้าอีกมาไหนคะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับช่วงนี้แบบขอเคลียร์งานให้เสร็จก่อนนิเทศกลางจะมาแล้ว
นี่เคลียร์งานใช้คำ
มาวันเกิดพอดีเลย
ใช้คำว่าเคลียร์งาน
ใช
มีท่ริปเขาใหญ่แล้วนะเด็กมันจองแล้วนะ
เย
เดือนหน้าว่างหรือเปล่าสิบสี่
้ วันที่สิบสี่เดี๋ยวขอดูก่อน
แต่มันเป็นเสาร์อาทิตย์นะ
อ่าถ้าเสาร์อาทิตย์ได้ถ้าเสาร์อาทิตย์ได้
เดี๋ยวดูก่อนเธอจะได้ล็อกไว้ไงวันวันที่สิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าเสาร์อาทิตย์เนาะเจ๊
ได้เดือนหน้า
อ่าโอเคได้จัดไปอุ้ย
พูวิลล่าเขาใหญ่
ก็ได้ที่เขา ก็มารอบนี้ก็ได้ที่บุรีรัมย์หนึ่งทีไปที่เขาใหญ่อีกหนึ่งทีโอเค
<laughs> ได้อะไรหนึ่งที
จะได้จะได้แบบกะเวลาไว้
มันจะกล้า มันจะกล้านะ
เอา <coughs> วันนี้วันหยุดพรุ่งนี้ก็ต้องเคลียร์งานเดี๋ยววันนี้ไปหาอะไรกินสักนิดหนึ่งดีกว่า
อืม อ๋อรู้แล้วที่ว่าสะท้อนวิบวับคืออะไรป่าเขาบอกว่ามันเป็นรีจูรันมันเป็นผลมาจากรีจูรัน
อืม
<laughs> อะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไร
อะไรอ่ะ พอเจอจริงๆก็หลับหลับหลับอืมไม่จริงหรอก จริงๆฟอร์ดแกล้งหลับเท่านั้นแหละ
เออใครคอมเมนต์ดีมากเมื่อกี้มาเอาน้ำพริกไปกินค่ะ
ฟอร์ดจริงๆฟอร์ดก็แกล้งหลับนั่นแหละเพื่อให้เจ๊รักรักเธอ
<laughs> รักอะไร
รักเธอ
รักอะไร ฮะ
รักเธอ
โอ้ยใจใจหายมากเมื่อกี้
<laughs>
แกล้งหลับเพื่อให้เรารักเราคิดดีไม่ได้เลยเราเป็นคนทะลึ่งซะด้วย
ใช่
อ๋อก็คือแกล้งแกล้งหลับเพื่อให้เรารัก
ใช
แต่รักก็คือรักแบบ
่
love จริงนี้ใช่ไหม
เออ love รักแบบ love อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ต้องหลับก็รักอืม
เออ
<laughs> ทุกคนมีแฟนคือเหนื่อยเนาะ
<laughs> แน่ใจนะ ได้สองทีน้องหลับแล้วจบอืม
มีแฟนมีแฟนหลับไม่มีแฟนหลับด้วย <laughs> มีแฟนเด็กแล้วมันอย่างนี้นะทุกคนเหนื่อยจริง
อืมนั่นแหละมันดีนิดหนึ่ง แล้วเวลาฟอร์ดไปสอนไปอย่างเงี้ยเขาเขาไม่ชอบคิดว่าฟอร์ดเป็นครูคิดว่าฟอร์ดเป็นนักเรียน
เออหน้าเด็กนะจะบอกเขาจะบอกว่าเขาเด็กนะ
อืม ยากลำบากใจฟอร์ดก็เลยแบบเออสนิทกับเด็กน้อยสนิทกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเด็กไปด้วยอย่างเงี้ยเออเจ๊
เออเขาจะคิดว่าเขาเขาเด็กนะเนี่ย
ลูก
<laughs> อะไร
โดนจริงๆด้วย
โดนมา
เดี๋ยว เจ๊ฟอร์ดโดนแล้ว
สมหน้าว่าบอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟัง
โอเคไปก่อนนะมันจำกัดสิบนาที
เออไปก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินนะเจ๊วันเนี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวฟอร์ดจะไปหาอะไรกินนะ
โอเคค่ะไปหาอะไรกินที่ไหน
ได้ ไปกับแทนไปหานั่งแบบเหมือนวันนั้นอะสักนิดนึง
เดี๋ยวถ้าอย่าไปเที่ยวแล้วนอกลู่นอกทางจะโดนนะ
ได้ได้โอเคไว้เจอกัน
แค่นี้แหละ
ครับผม
โอเควางเลยเออไอ้ฝอย